เนื้อหนังและจิตใจของข้าพระองค์อาจจะวาย สักวันหนึ่งครับเราจะมาเจอเรื่องร้ายมาเจอเรื่องยากลำบากที่ หัวจิตใจเราวาย ไม่รู้พี่น้องได้ฟังคำเทศน์วันอาทิตย์ไหม แม้มะเดื่อจะ ไม่มีดอก เขาจะไม่มีผล ทุ่งนาคา ถึงกระนั้นข้าพระองค์ก็จะร่าเริงใน สักวันหนึ่งครับเราจะมาถึงจุดนี้ จุดที่เราจะไม่เหลืออะไร ในชีวิต วัตถุสิ่งของความรู้ความสามารถสักวันหนึ่งบางจุดที่ว่าสิ่งที่เรามีอยู่นั้นมันไร้ค่าไร้ประโยชน์ อาจจะวายไป แต่พระเจ้าทรงเป็น กำลังใจของข้าพระองค์ เป็นส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า สองข้อนี้นะครับพี่น้อง ข้อมาเขียนเป็นเพลงด้วยนะ เป็นเพลงจีนแต่ว่าแปลเป็นภาษาไทยพี่น้องไปเสิร์ชฟังใน YouTube นะครับเป็นเพลงและผมก็ชอบเพลงนี้ผม ร้องได้นะ แต่ไม่ร้อง รู้สึกว่าเดี๋ยวร้องแล้วเพลงเขาเสีย ผมร้องได้และชอบเพลงนี้ด้วยนะครับดั้งเดิมเป็นเพลงจีนแล้วก็มาแปลเป็นภาษาไทย นะครับชื่อเพลงก็คือว่านอกจากพระองค์ไปเสิร์ชดูนะนอกจากพระองค์เนื้อเพลงก็มีแบบนี้ครับบอกว่า นอกจากพระองค์ข้าจะมีใครที่บนสวรรค์ นอกจากพระองค์ในโลกไม่มีสิ่งใดอาลัย นอกจากพระองค์จะมีใครเช็ดน้ำตาให้ข้า นอกจากพระองค์ไม่มีใครจะเป็นผู้หลอบโยน แล้วก็ช่วงฮุกเขาร้องว่า ถึงแม้ร่างกายของข้า จิตใจของข้า ค่อยๆเสื่อมโทรมไป แต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังในใจข้า และทรงเป็นพระพรตลอดไป เป็นนิจนิรันดร์ ขอให้พี่น้องไปหาฟัง ไปหาฟัง ไปร้อง เพลงนี้กินใจครับ และเป็นเพลงที่มาจากข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านเมื่อกี้ นี่คือประสบการณ์ที่ควรจะเกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอล พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ ยิ่งใหญ่ อ่านนะครับ และความยิ่งใหญ่ทั้งสิ้นทั้งปวงนั้นก็หลั่งไหล ผ่านชนชาติ อิสราเอล วันนี้ความยิ่งใหญ่ของพระองค์หลั่งไหลผ่าน ชีวิตของ เอาละตอนที่สอง ในข้อ36จนถึงข้อ40ตรงนี้จะพูดเรื่องพระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้าสูงสุด ตอนแรกพูดเรื่องพระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ ตอนที่สองจะพูดเรื่องพระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้าสูงสุด ในข้อ36ครับข้อ36
พระองค์ทรงโปรดให้พวกท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์จากฟ้า เพื่อว่าท่านจะอยู่ในวินัยปกครอง พระองค์ทรงโปรดให้ท่านเห็นเพลิงใหญ่ของพระองค์ในโลก และพวกท่านได้ยินพระวจนะของพระองค์จากกองเพลิง
เอาละเราเจอข้อความคล้ายๆกันครั้งหนึ่ง มีทั้งเรื่องพระวจนะจากกองเพลิงมีพระสุรเสียงมาจากฟ้า นะครับแต่มีประโยคหนึ่งที่เป็น สิ่งสำคัญในประโยคนี้ที่เราอ่านนะครับ พระองค์ทรงโปรดให้พวกท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์จากฟ้าอันนี้เราเข้าใจแล้วคำตรัสที่มาจากผ่านมาทางโมเสส เพื่อว่าท่านจะอยู่ในวินัยปกครอง พระองค์จะทรงโปรดให้ท่านเห็นเพลิงของพระองค์ในโลก เป็นเรื่องของความน่ายำเกรงถ้าเราคิดถึงพระสุรเสียงที่ตรัสมาจากฟ้านั่นก็คือพระคุณ พระเจ้าเลือกสำแดงพระองค์กับชนชาติอิสราเอลนี่เป็นพระคุณที่เราไม่สามารถไปเสร็จได้ว่าทุกอย่างเริ่มต้นด้วย พระคุณจริงๆกับอิสราเอลหรือกับเราพระเจ้าก็เริ่มต้นด้วยพระคุณ ประโยคต่อมาที่เราบอกว่า พระองค์ทรงโปรดให้ท่านเห็นเพลิงใหญ่ของพระองค์ในโลกเพลิงใหญ่ตรงนี้ให้เราเห็นถึงเรื่องพระองค์ผู้ทรงน่าเกรงกลัวน่ายำเกรง และประโยคต่อมาที่บอกว่า พวกท่านได้ยินพระวจนะของพระองค์จากกองเพลิงตรงนี้ก็หมายถึงสิทธิอำนาจของพระเจ้า พี่น้องครับมี3สิ่ง 1. พระคุณ 2. ความ ยำเกรง 3. สิทธิ อำนาจ เมื่อไรถ้าเราเจอ3อย่างนี้ทั้งพระคุณ ทั้งความยำเกรงทั้งสิทธิอำนาจผมขอบคุณพระเจ้าพระคุณมาก่อนสิทธิอำนาจ ถ้าเราเจอ3อย่างนะครับพระคุณความยำเกรงสิทธิอำนาจพี่น้องครับเราจงเป็นคนที่ยอมอยู่ในวินัยปกครอง ที่ไหนที่มีพระคุณที่ไหนที่มีความยำเกรงที่มีสิทธิอำนาจพี่น้องครับเราจงถ่อมใจลงยอมอยู่ภายใต้การปกครองวินัยแห่งการปกครอง อะไรเป็นเครื่องหมายว่าพระเจ้าที่เราเชื่อวางใจเนี่ยเป็นพระเจ้าสูงสุด ไม่ใช่การรับพระพร แต่การยอมอยู่ในวินัยปกครองของพระองค์การยอมมอบตัวอยู่ภายใต้การปกครองการครอบครองของพระองค์นี่คือเครื่องหมายว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าสูงสุด เรานับถือใครเรารักใครนับถือผู้ใด เราเชื่อฟังคนนั้นการเชื่อฟังเป็นเครื่องหมายว่าเรายกย่องผู้นั้น เราเชื่อฟังพ่อแม่ยกย่องพ่อแม่ ยอมอยู่ภายใต้การปกครองของพ่อแม่ยกย่อง พระเยซูวัยเด็กพระเยซูก็อยู่ภายใต้การปกครองของมารีโยเซฟ ใช่ไหม ถ้าเรายอมอยู่ในการปกครองในการครอบครองของพระเจ้า นี่คือหมายสำคัญว่าพระเจ้าที่เราเชื่อนี้เป็นพระเจ้าสูงสุด วันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่า พระเจ้าพระเยซูคริสต์ที่เราเชื่อเนี่ย สูงแค่ไหน เพราะมองไปดูในชีวิตพี่น้องคริสเตียน ไม่ค่อยเห็นเรื่องการยอมจำนน การถวายตัว การยอมอยู่ภายใต้การปกครอง ส่วนมากข้าพเจ้าจะปกครองตัวข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าจึงสูงส่งมากกว่าพระเจ้าของข้าพเจ้า หลายครั้งพี่น้องครับเราตัดสินใจทุกอย่างด้วยการปกครองของ พี่น้องพระเจ้าจะสูงส่งต่อหน้า ประชาชนต่อหน้าประชาชาติต่อหน้าโลกไม่ได้ ถ้าเราไม่ยอมอยู่ภายใต้การ ปกครอง ข้อ37
และพระองค์ทรงรักบรรพบุรุษของพวกท่าน และทรงเลือกพงศ์พันธุ์ของเขาทั้งหลาย และทรงพาท่านออกจากอียิปต์ด้วยพระองค์เอง ด้วยเดชานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์
ตรงนี้เราอ่านเจอเรื่องการสำแดงความรักมั่นคง พี่น้องครับเราอ่านหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติมาถึงบทที่4และนี่เป็นครั้งแรกที่เราอ่านพบเรื่องพระเจ้าประกาศว่าพระองค์ทรงรักประชาชนของพระองค์ในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ หลังจากนี้จะมีอีกหลายข้อที่ประกาศว่าพระองค์ทรงมีความรักต่อประชาชนของพระองค์ และเพราะพระองค์ทรงรักบรรพบุรุษของท่าน ที่พระเจ้าทรงรักพวกท่านวันนี้ อย่าคิดว่าเพราะท่านทำอะไรดีนะ ไม่เพราะท่านเห็นแก่ อับราฮัม อิสอัคและยาโคบพระเจ้าเป็นคนที่สัตย์ซื่อในความรักและสัตย์ซื่อในพันธสัญญาท่านรักอับราฮัมจึงรักท่านวันนี้เหมือนที่รักท่านรักอับราฮัม วันนี้พระเจ้าทรงรักท่านเหมือนที่พระเจ้าทรงรักอับราฮัมอิสอัคยาโคบในอดีต แต่ไม่เพราะท่านทำอะไรดีนะครับ แต่พระเจ้าทรงมีความรักพระเจ้าทรงเป็นความรัก อาเมน พี่น้องครับสำหรับผมเองนะผมเองก็ประสบการณ์แบบนี้ ผมก็รักบางคนที่ผมรู้สึกนับถือ วัยผู้ใหญ่วัยเดียวกัน และเพราะเราให้ความนับถือคนนั้นรักคนนั้น เราจึงสามารถรักลูกหลานเขาได้ ทั้งที่ลูกหลานเขาไม่ได้ทำอะไรให้เรานะ ก็เป็นแค่ลูกหลานของคนที่เรานับถือเข้าใจความหมายไหมครับแต่เพราะเรารักคนที่เรานับถือ เราสามารถรัก ลูกหลานเขาได้ เช่นเดียวกันวันนี้พระเจ้าประกาศ เรารักท่าน เพราะเรารัก อับราฮัมอิสอัคและยาโคบ พระเจ้าทรงรักคริสตจักรของท่านวันนี้อย่าอวดตัวนะครับ ว่าท่านเก่งกว่าในอดีต อย่าอวดตัวว่ายุคสมัยของเรานี้เราขยายคริสตจักรได้ เราขยายอาคารได้เราขยายพันธกิจไปหลายที่หลายแห่งได้ อย่าเข้าใจผิด พระเจ้าทรงรักท่านวันนี้เพราะพระเจ้าทรงรักอดีตบรรพบุรุษของคริสตจักรของท่าน คนที่วางรากฐานในอดีต พระเจ้ารักเรา เราครับบางครั้งนะถ้าเราไม่เข้าใจประเด็นนี้นะบางทีคนรุ่นใหม่เนี่ยอวดตัว และลืมคน รุ่นเก่า พระเจ้ารักอับราฮัม จึงรักอิสราเอล วันนี้ พี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้า และถ้าเราไปดูบทที่5บทที่5ข้อที่10บทที่5ข้อที่10
แต่แสดงความรักมั่นคงต่อคนที่รักเราและปฏิบัติตามบัญญัติของเรากระทั่งพันชั่วอายุ
แต่แสดงความรักมั่นคงต่อคนที่รักเราปฏิบัติตามบัญญัติของเรากระทั่งพันชั่วอายุ พระเจ้ากำลังบอกว่า ผู้ที่เรารัก ควรจะดำเนินตาม พระบัญญัติ ก็ตรงกับที่พระเยซูสอนหนังสือยอห์นจำได้ไหมผู้ที่รักเราคือผู้ที่ทำตามบัญญัติของเราพระบิดาจะรักเขาเราก็รักเขาพระบิดาจะมาหาเขาเราก็มาหาเขา เหมือนกันเลย หรือถ้าอ่านบทที่7บทที่7บทที่7ในข้อที่9
ใช่เลยค่ะ
ใช่ไหมครับบท7ข้อที่9
เหตุฉะนี้จงทราบเถิดว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกท่านเป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้าสัตย์ซื่อผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและความรักมั่นคง ต่อบรรดาผู้ที่รักพระองค์และรักษาพระบัญญัติของพระองค์ถึงพันชั่วอายุคน
ถ้าเราอ่านก่อนหน้านี้เรื่องราวตรงนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตที่บริสุทธิ์ เพราะคนที่พระเจ้าทรงรักเนี่ยต้องเป็นคนที่มีชีวิตที่ บริสุทธิ์ การดำเนินตามพระบัญญัติจะส่งเสริมให้ชีวิต บริสุทธิ์ หรือข้อ13ข้อ13บทที่7นี่แหละครับข้อ13
พระองค์จะทรงรักท่าน อวยพระพรแก่ท่านให้จำเริญยิ่งทวีขึ้น พระองค์จะทรงอำนวยพระพรพงศ์พันธุ์ของท่าน และผลของพื้นดินของท่าน ทั้งข้าว เหล้าองุ่น และน้ำมันของท่านทั้งหลาย ให้ลูกวัวและลูกแพะแกะของท่านทวีขึ้นในแผ่นดิน ซึ่งพระองค์ทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของท่านที่จะให้แก่ท่าน
และคนที่พระองค์ทรงรักเนี่ย จะไม่ขาดพระพร แต่เป็นไปตามลำดับ ดำเนินตามพระบัญญัติ เป็นคนบริสุทธิ์ ไม่ขาด พระพร ถ้าขาดพระพรกรุณากลับไปรีเช็ค ฉันบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิตไหม ถ้าไม่บริสุทธิ์อย่าไปโวยวายกับพระเจ้า กลับใจใหม่ ดำเนินใหม่ ทำไมไม่บริสุทธิ์เพราะว่าไม่เชื่อฟังพระ วจนะ ทุกอย่างเป็นไปตามลำดับแต่นี่เป็นเครื่องหมายของประชากรที่พระองค์ทรงรัก หรือถ้าเราไปดูบทที่20ขอโทษครับบทที่10ข้อ15บทที่10บทที่10ข้อ15
แต่พระเยโฮวาห์ทรงปักพระทัยในบรรพบุรุษของท่าน และทรงรักเขา และทรงเลือกเผ่าพันธุ์ของเขาคือท่านทั้งหลายจากชนชาติทั้งหลายอย่างเป็นอยู่ทุกวันนี้
ถ้าเราไปอ่านบริบทนี้นะครับไม่เวลาไปอ่านพี่น้องไปอ่านบริบทตั้งแต่ข้อ12ต้นมาเนี่ยตรงนี้จะบอกว่าการทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าประสงค์ พี่น้องครับคนที่ดำเนินชีวิตอันบริสุทธิ์ ทำตามพระบัญญัติดำเนินอย่างบริสุทธิ์ รับพระพร คนนั้นสามารถไปถึงน้ำพระทัยของ ตาม ลำดับ อย่าสลับกันนะ ตามลำดับ พวกเราชอบสลับ อะไรลัดได้อย่าจะลัด แซงคิวได้อย่าจะแซงคิว อย่าจะลัดอย่าซิกแซกแต่ทุกอย่างครับเป็นไปตามลำดับ พระเจ้าช่วย มาถึงข้อที่38ข้อ38
ทรงขับไล่ประชาชาติที่ใหญ่กว่าและมีกำลังมากกว่าพวกท่านเสียให้พ้นหน้าท่านและนำท่านเข้ามา และทรงประทานแผ่นดิ ของเขาให้แก่ท่านเป็นมรดกดังทุกวันนี้
เพราะข้อที่38ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่พระเจ้าทรงช่วยอิสราเอลทำสงครามในแผ่นดิน คานาอัน ก่อนหน้าที่โยชูวาจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนก่อนหน้านั้นก็มีการพิชิตกษัตริย์ยิ่งใหญ่ของอาโมราใช่ไหม ซีโหนกับโอและผู้ที่กระทำคือใครครับพระเจ้าเป็นผู้ขับไล่บรรดาประชาชาติพี่น้องครับพระเจ้าสูงสุดจะเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นฤทธิเดชฤทธานุภาพเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นเขี้ยวเล็บให้กับพวกเรา อาเมนไหมครับไม่ใช่เราครับแต่เป็นเขี้ยวเล็บพระเจ้าจะเป็นฤทธานุภาพเป็นฤทธิเดชให้กับเราก่อนหน้านั้นสีโหนกับโอกยิ่งใหญ่มากพระเจ้าก็ทำลาย โยชูวาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยึดครองแผ่นดินคานาอันทำสงครามตลอด7 ปี 7 ปีนั้นอิสราเอลตายแค่36 คนเท่านั้นเอง มีสงครามที่ไหนไหมที่เป็นแบบนี้มีไหม ไม่มีนอกจากชนชาติอิสราเอลทำตั้ง7 ปีตายแค่36 คน และที่ตายเพราะไม่เชื่อฟังใช่ไหม มีไหมครับ โอ้พี่น้องครับพระเยซูจึงบอกว่า ท่านทั้งหลาย จะถูกส่งออกไป เหมือนแกะ อยู่ท่ามกลาง หมาป่า ดังนั้นจงฉลาดเหมือนอย่างงูแต่ไม่มีพิษภัยเหมือนอย่างนกพิราบเราเป็นเหมือนอย่างแกะแต่แกะมีเขี้ยวเล็บ ไม่ใช่เรานะครับ พระองค์ต่างหากทรงสถิตอยู่กับเราเป็นพระเจ้าสูงสุด โอ้พี่น้องครับ ข้อ39
เหตุฉะนั้นจงทราบเสียในวันนี้ และตรึกตรองอยู่ในใจว่าพระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้าในฟ้าสวรรค์เบื้องบนและบนแผ่นดินเบื้องล่างหามีพระเจ้าอื่นใดอีกไม่เลย
เอาละเรามาเจออีกครั้งหนึ่งคล้ายๆกันประโยคนี้อีกครั้งหนึ่ง เหตุฉะนั้น หลังจากที่บอกว่าพระเจ้าสูงส่งยังไงเนี่ย เหตุฉะนั้น คำว่าจงทราบตรงนี้หมายว่า จงรับไว้ จงตัดสินใจแต่วันนี้จงรับไว้อย่าปฏิเสธจงรับไว้จงเก็บไว้จงรับเอาไว้เหตุฉะนั้นจงทราบเสียในวันนี้และตรึกตรองอยู่ในใจว่าพระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้าใน ฟ้าสวรรค์เบื้องบนแผ่นดินโลกเบื้องล่างหามีพระเจ้าอื่นใดเหมือนพระองค์อีกไม่ กำลังบอกอิสราเอลว่าอย่าไปแสวงหาพระอื่น เพราะท่านมีพระเจ้าสูงสุดอยู่แล้วคือพระ เยโฮวาห์ อย่าไปหาที่ไหนอีกเลย พระองค์ทรงสถิตอยู่กับพวกท่านตั้งแต่ออกจากอียิปต์ข้ามทะเลแดงถิ่นทุรกันดารตลอด 40 ปีจนวันนี้ยังกำลังจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยึดครองแผ่นดินคานาอันจนวันนี้พระองค์ก็ทรงสถิตอยู่กับท่าน โอ้พี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้า ข้อ 40 ครับข้อ 40 สุดท้าย
เพราะฉะนั้นพวกท่านจงรักษากฎเกณฑ์และพระราชบัญญัติของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาแก่ท่านในวันนี้ เพื่อท่านและลูกหลานที่เกิดมาภายหลังท่านจะไปดีมาดี และวันคืนของท่านจะยืนนานอยู่ในแผ่นดิน ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกท่านประทานแก่ท่านเป็นนิจนั้น
พระเจ้าสูงสุด เป็นพระเจ้าผู้พร้อมไปด้วยพระพร มากแค่ไหน มากแค่ไหน ตลอดไป เป็นนิจให้กับลูกหลาน ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไป เป็นนิจ และพระพรนั้นคืออะไรครับ เพราะฉะนั้นท่านจงรักษากฎเกณฑ์และพระบัญญัติของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาแก่ท่านในวันนี้ เพื่อท่านและลูกหลานที่เกิดมาภายหลังท่าน จะไปดีมาดี พระพรที่โมเสสพูดถึงคือไปดีมาดี คำนี้อาจจะแปลได้ว่าอยู่เย็นเป็นสุข และคำนี้นะครับเราจะพบในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติเนี่ย10 ครั้งด้วยกัน ไปดีมาดีอยู่เย็นเป็นสุข พี่น้องอยากจะไปดีมาดีไหม ไปดีมาไม่ดี ไปดีมาดีอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้แต่อยู่เย็นเป็นสุข อย่าลืมทุกสิ่งที่ได้กล่าวมาแล้ว พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้า สูงสุด พระพรอย่างที่สองที่โมเสสพูดตรงนี้ นอกจากไปดีมาดีเป็นพระพรอยู่เป็นพระพรไปเป็นพระพรมาเป็นพระพรอยู่เย็นเป็นสุขท่านบอกว่า วันคืนของท่านจะยืนนานอยู่ในแผ่นดิน คำว่าวันคืนของท่าน จะยืนนาน เป็นวันคืนที่มีคุณค่า เป็นวันคืนที่ลืมไม่ได้ เป็นวันคืนที่มีคุณค่ามีความหมาย และเป็นวันคืนที่จะ มีสันติสุข เป็นวันคืนที่จะ ประกาศพระบารมีของพระเจ้าเป็นพยานให้กับพระเจ้าเป็นพยานให้กับองค์พระเยซูคริสต์วันคืนเขาจะ ยืนนาน คำว่ายืนนานตรงนี้ไม่ได้แปลว่ายาวนานนะครับ แต่แปลว่าช่วงอายุที่ท่านมีชีวิตอยู่เป็นช่วงอายุที่ ยืนนาน หนังสือโยบ36หนังสือโยบ36โยบ36ในข้อที่11โยบ36ข้อ11
ถ้าเขาทั้งหลายเชื่อฟังและปฏิบัติพระองค์ เขาจะอยู่ครบอายุของเขาด้วยความเจริญรุ่งเรือง และอยู่ครบปีของเขาด้วยความสุขใจ
แบบนี้ครับคำว่าวันคืนยืนนานเนี่ยหมายความว่าอยู่ครบอายุ ของเขาด้วยความเจริญรุ่งเรือง เราจะครบอายุหรือไม่ถามว่าเรารู้อายุเราไหม รู้ไหม มีใครไหมเกิดมาปั๊บข้างตัวมีฉลากเลยว่าหมดอายุเมื่อไหร่ มีไหม ไม่มีนะครับเรารู้ไหมว่าเราจะตายเมื่อไหร่ไม่มี แต่ใครรู้ เพราะคำว่า ครบอายุเราไม่รู้ ไม่ใช่อายุยาวนานไม่ใช่ครับแต่หมายว่าในช่วงอายุที่คุณมีอายุน่ะที่พระเจ้าอวยพรให้คุณมีนั่นน่ะ ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่คุณอยู่ครบและเจริญ รุ่งเรือง เคยเจอไหมมีคนบางคนนะครับเราได้ข่าว ตาย โอ้ยอายุยังน้อยอยู่เลยเสียดายเสียดาย เคยเจอไหม ไอ้นี้เรียกว่าครบอายุไหม ไอ้เนี้ยมันไม่ครบอายุ คือเราพูดว่ามันยังอยู่ต่อได้อีกอะแต่ ตายแล้ว แล้วไปดูชีวิตของมันที่ผ่านมาโอ้มันน่าตายเหลือเกินมันซิ่งรถมอเตอร์ไซค์ขนาดนี้ อยู่ไม่ครบอายุ พี่น้องครับบางคนนะอยู่ไม่ครบอายุจริงๆเพราะวิถีการดำเนินชีวิต กินเหล้าเมายาเที่ยวผู้หญิงนู่นนี่นั่น ซิ่งมอเตอร์ไซค์อยู่ไม่ครบ แต่พวกเราที่เชื่อในพระเยซูแล้วควรจะอยู่ครบอายุ และเป็นวันคืนที่มีคุณภาพมีคุณค่ามีสันติสุขและเป็นพยานให้กับพระเจ้ากับพระเยซู อยู่ครบอายุ อยู่ครบปีด้วยความ สุขใจ มีแต่คนอวยพร ไม่มีคนมาแช่งเช้าแช่งเย็นนะ มีไหม บางคนที่เจอกันเมื่อไหร่จะตายตายสักที คืออยู่แล้วให้เขารู้สึกว่า พระพร ถ้าเราไปเนี่ยเขาก็ใจหาย ใช่ไหม บางคนเนี่ยอย่ามาเลย หนังสือสุภาษิต บทที่3สุภาษิตบทที่3 เอาละผมจะอ่านนะครับข้อ1ข้อ2ให้เราจับตรงนี้นะ บุตรชายของเราเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของเรา แต่ให้ใจของเจ้ารักษาบัญญัติของเรา เพราะสิ่งเหล่านี้จะให้วันเดือนปีชีวิตยืนยาว และอำนวยความสุขสมบูรณ์แก่เจ้า นี่คือวันคืน จะยืนนานอยู่ใน แผ่นดิน นะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร ให้เราเป็น พยาน ว่าพระเยซูของเรา พระเยโฮวาห์ของเราเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่นั้นต้องผ่านทางชีวิตของเรา พระองค์เป็นพระเจ้าสูงสุด อาเมน เอาละครับ ให้เราจบตรงนี้สำหรับค่ำคืนนี้หวังว่าพี่น้องจะรับพระพร และเข้าใจนะครับหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ เราอธิษฐานนะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งสำหรับพระวจนะของพระองค์ เป็นที่เร้าใจเป็นที่เตือนสติ และสำคัญที่สุดถ้อยคำเหล่านี้ จะมีส่วนในการสร้างชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพระพร ให้เรารับถ้อยคำด้วยความเชื่อ รับถ้อยคำด้วยความไว้วางใจ และรับถ้อยคำเหล่านี้ด้วยการยอมจำนนยอมเปลี่ยนแปลง ยอมให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ ขอให้ถ้อยคำเหล่านี้เป็นการเข้ามาสู่ชีวิต และมาสร้างมาเปลี่ยนแปลงทัศนคติ ให้เรามีอุปนิสัยเปลี่ยนใหม่ เพื่อเราจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรให้พี่น้องทุกคนจะมีรากมั่นคงในถ้อยคำเพื่อทุกคนจะเป็นพยานถึงพระเยซูเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เพื่อทุกคนจะเป็นพยานต่อหน้าประชาชาติว่าพระองค์เป็นพระเจ้าสูงสุด และผมอวยพรให้วันคืนของพี่น้องเป็นวันคืนที่ยืนนานผาสุกมีสันติสุขเจริญรุ่งเรือง และผมอวยพระพรให้ทุกคนไปดีมาดีและมีสันติสุขอยู่เย็นเป็นสุขขอการอวยพรทุกสิ่ง ข้าแต่พระเจ้ามอบพี่น้องไว้ในค่ำคืนนี้ในการเดินทางกลับบ้าน อีกอาทิตย์หนึ่งขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับพวกเขาและกับข้าพระองค์ ขอขอบคุณพระเจ้าร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมนครับพระเจ้าอวยพร
ไปหาเพลงฟัง ใจใจอยู่ใจค่อยฟังอยู่ ทำไมนะ